Lovely home.
When we make a home, when our love has grown, when all our apprehensions fade, and we can say forever.
When we share our dreams, everything we own, we build our life together when we make a home.
Safe and warm,
Safe and warm,
sheltered from the storm.
so happy together.
When we make a home together, love will last forever.
Now our love is young,
Ooh,
facing the unknown.
forevermore.
But we find joy together when we make a home. Lovely home. When our hearts are one, though our minds are two, when we can cherish every day and fill life with laughter.
We will dance and sing in the setting sun. We made a home together when our hearts are one. Safe and warm,
Safe and warm,
sheltered from the storm.
so happy together.
When we make a home together, love lasts forever.
Now our love is young,
Ooh,
facing the unknown.
forevermore.
But we find joy together when we make a home.
Safe and warm,
Safe and warm,
sheltered from the storm.
So happy together.
When we make a home together, love
Will last forever.
lasts forever.
Now our love is young,
Ooh,
facing the unknown.
forevermore.
But we'll find joy together when we make a home.
When we make a home.
อันนี้ลองใส่ไอ้
เนี่ยเออเนี่ย
โคมไฟ
มันจะ work ป่ะดูแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
น่าจะต้องติดด้านนี้ค่ะ <laughs> เพราะอันนี้มันจะดู
ใช่ป่าก็ว่ามันน่าจะติดตรงโน้นแต่ว่า
ไม่
มันจะโดนสี
ใช่ไหม ถ้ามาอ่ะมี
ชอบ ค่ะ
choice ตรงไหนให้เลือกบ้างอ่ะ
มีแค่ตรงนี้กับ ข้างนี้ค่ะ
เฮ้ยมันจะต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้ต่ำหมายถึงว่า
When we make a home, when our love has grown, when all our apprehensions fade, and we can say forever.
When we share our dreams, everything we own, we build our life together when we make a home.
Safe and warm,
Safe and warm,
sheltered from the storm.
so happy together.
When we make a home together, love will last forever.
Last forever. Now our love is young,
Ooh.
facing the
ระวังนั้นนะขนาดอยู่ที่นี่ไม่เคยขึ้นไปดาดฟ้าเลย
เท่า <laughs>
we find joy together.
แล้วก็อันนี้ค่ะ
แล้วมัน ทำไว้สำหรับให้รับน้ำหนักปลูกต้นไม้ได้เหรอคะ
เหมือนจะได้ประมาณหนึ่งค่ะเพราะว่า
ประมาณหนึ่งใช่ไหม
อันนี้เป็นเสา
ปลูกต้นปอระเพ็ดกระถางเท่านี้
อ๋อ เออทำเรือนไอ้นี่สิทำเรือน
ได้
เป็นแก้วอะค่ะ
เรือนกระจกค่ะ
อีกทีค่ะว่า จะทำยังไง
เขาจะเอาไว้รูดเฉพาะช่วงฤดูฝน ไม่ฝนก็เปิดปล่อยไว้อย่างนั้น
ใช่
มีแอร์ไหมคะ
มีค่ะ <laughs> มี ห้องน้ำค่ะประตูกลาง เอ้ยประตูนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ก็จะมีตู้อยู่หน้าห้อง
And feel alive with
We will dance and sing
นี่เข้ามาห้องนอน
in the setting sun.
ไว้เผื่อแขกหรือว่า
Made a home together when our hearts are one.
ใครมานอนได้ ในห้องก็จะมีโต๊ะตู้เสื้อผ้า เล็กแล้วก็เตียง
Safe and warm, sheltered from the
แล้วก็ออกมาจะเจอประตูห้องน้ำค่ะ
When we make a home together,
อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
lasts forever.
ไว้สำหรับใช้ฝั่งปีกนี้เลยค่ะ ก็จะมีฝั่งเปียก แล้วก็ฝั่งแห้งที่เป็นแต่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอออกมา อันนี้จะเป็นห้องอนาคตเผื่อลูกค่ะ
When we make a home together,
ก็จะมีโต๊ะอ่านหนังสืออะไร แล้วก็เตียง3 ฟุต2ตัวค่ะ กับตู้เสื้อผ้าแยกกัน2ตู้ ชั้นวางหนังสืออะไรพวกนี้ค่ะ
When we make a home.
แล้วก็ออกมา จะไปฝั่งห้องกิจค่ะ
มีช่องแมวด้วยนะ
<laughs> อันนี้จะเป็นเปลี่ยนก่อนหน้านี้ค่ะ ขยายซิงค์เผื่ออาบน้ำพวกลอนดอนอะไรเลยค่ะ แล้วก็มีไมโครเวฟ เครื่องกรองน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เข้าไปในห้องแมว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs>
ห้องแมวก็ติดแอร์ใช่ไหมคะ
ติดแอร์ กลัว
ห้องลูกก็ไม่ต้องหรอกมาขอลอนดอนอยู่ด้วย
<laughs> ติดแอร์ด้านนี้ค่ะ
ดูเอาเถอะป๋าดูเอาเถอะดูเอาเถอะ
เครียดนะ
ฮะ
ดูแล้วเครียด
เธอก็อย่าพูดไป คิดแต่ในใจพอ
ทางเดิน อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ
อืมอืม
มีเปิดเป็นกระจก
อืม
ตู้หนึ่ง
อืมมันจะมีหรือมาเสื้อผ้าน่ะ
<laughs>
เห็นหมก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 
แล้วก็ตรงข้ามตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ จะมีอ่างอาบน้ำ แล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะ ชั้นวางสบู่ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ของกิจก็จะเป็นห้องสำหรับดูหนังเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มี กระจก ที่ ไว้ดูสวน สีเขียว ที่ทำมา ก็คือจะบิวไว้มีพวกโต๊ะคอมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้องข้าวฟ่างจะเป็นห้องนอนอย่างเดียวค่ะ
หวานแม่ป๋าหวานไหมหวาน
ว่า
มันสีเขียวใช่ไหม
ส
ห้
ี
อง
ไม่ค่ะสีครีมค่ะแต่ว่ามันสะท้อนหญ้า ก็เลยออกเขียว
มันสะท้อนอะไรนะ
ๆหญ้าข้างล่างค่ะ
อ๋อ
ตัวโปรแกรมมัน ความสามารถแค่นี้ <laughs> ก็คือจะเห็น
มันก็ไม่เชิงชมพูนะมันก็ยังเขียวอยู่ดีแหละ
ไฟ
ชมพูเฉพาะประตูผนังเขียวไม่ใช่เหรอผนังสีอะไรคะ
สีครีมไข่เลยอะค่ะ
ครีมไข่
เดี๋ยวหนูขอลอง
When we make a home, when our love has grown, when all our apprehensions fade, and we can say forever.
When we share our dreams, everything we own, we build our life together when we make a home.
Say.